มณีมายา Audiobooks ภูมิใจเสนอ รอยรักเชลยอสูร บทประพันธ์โดยมณีมายา และให้เสียงพากย์โดยมณีมายา ก่อนจะไปรับฟัง มณีฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากแฟนๆ อุดหนุนนิยายเรื่องนี้ไว้ที่ เมพ มาร์เก็ต ดอท คอม ที่มีความยาวถึง สิบห้า ตอน ในราคาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หากท่านใดไม่สะดวกดาวน์โหลด ก็สามารถรับฟังได้ที่ช่องมณีมายา Audiobooks ได้เลยค่ะ รอยรักเชลยอสูรตอนที่หก ความเดิมต่อจากตอนที่แล้ว จังหวะเดียวกันนั้น เมื่อโจเดินพ้นประตูโรงแรมออกมา เขาก็หยิบโทรศัพท์ออกมาดู ซึ่งสัญญาณแสดงให้เห็นว่ามีการต่อสายถึงจอมทัพเอาไว้นานแล้ว และตอนนี้จอมทัพยังไม่ตัดสาย เรียบร้อยแล้วครับคุณท่าน โจยกโทรศัพท์ขึ้นมาพูด งั้นก็มาเถอะ เราต้องไปแล้ว ปลายสายบอกเสียงหม่นก่อนจะหลับตาและถอนใจ หัวใจของเขามันร้อนรุ่ม มันเต้นแรง และเจ็บแปลบยังบอกไม่ถูก มือหนาได้แต่กำโทรศัพท์เอาไว้แน่น มองออกไปนอกรถ ซึ่งเบื้องหน้าคือเครื่องบินส่วนตัวที่จอดรออยู่ก่อนแล้ว แค่รอเวลาเท่านั้น นับจากนี้ไปอีกหกเดือน คือการพิสูจน์ความรู้สึกตัวเองที่มีต่ออลิน ว่าการเจอกันของเขาและเธอ มันเป็นเพียงลมชั่ววูบที่พัดผ่านไป หรือว่าพรหมลิขิตกันแน่ รอพี่นะตัวเล็ก จอมทัพเอ่ยออกมาลอยๆ พลางยกมือซ้ายของตัวเองขึ้นมาดู และใช่ เขาสวมแหวนอีกวงที่นิ้วนางข้างซ้าย อีกหกเดือน ถ้าเขาเห็นเธอสวมมันเอาไว้เหมือนกัน ก็ไม่ต้องหาคำตอบอีกแล้วว่า ใจของเธอเป็นของเขาหรือเปล่าแน่นอนว่าหกเดือนเป็นช่วงเวลาพิสูจน์หัวใจและความรู้สึกของตัวเอง จอมทัพพยายามทำงานเพื่อให้คลายความคิดถึงเจ้าตัวเล็กลงไปบ้าง ไม่ได้ทำเพื่อให้ลืมเธอ แต่เพื่อให้เวลาผ่านไปโดยเร็ว จะได้มาหาขวัญของใจอีกครั้ง เขาไม่วอกแวก ไม่สนใจผู้หญิงคนไหน ยังคงสวมแหวนมั่นเอาไว้ตลอด ราวกับประกาศให้รู้ว่าเขามีเจ้าของ ผ่านไปแต่ละวันจอมทัพเอาแต่นั่งดูคลิปตอนที่เขาอยู่กับอลิน ซึ่งโจแอบถ่ายมาให้ตลอดระยะเวลาเจ็ดวันที่อยู่ด้วยกัน พอจะทำให้เขายิ้มออกมาทุกครั้ง และมีกำลังใจที่จะรอต่อไป ขณะที่อลินเรียนจบอย่างเป็นทางการ และเริ่มต้นทำงานในบริษัทของครอบครัว แต่ละวันเธอทำเหมือนกลัวจน กลัวไม่มีเงินใช้หนี้หรือเปล่าแต่อลินกลัวแค่ว่าจะคิดถึงจอมทัพนะสิ เธอจึงต้องทำงานฆ่าเวลา และต้องมีความสุขไปกับมัน เพื่อรอให้ครบกำหนดที่จอมทัพจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง แต่ฟ้าช่างใจร้ายกับหัวใจของเธออย่างรุนแรง มรสุมลูกใหญ่ท้าโถมสู่ครอบครัว เท่านั้นยังไม่พอ ตัวเธอก็เฝ้ารอชายคนรักให้กลับมา ทว่าเขากลับไม่ใช่คนนั้นที่เฝ้ารอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น จอมทัพผู้แสนจะอ่อนโยนสุภาพบุรุษและอบอุ่นจากไปไหนเสียแล้ว แต่เป็นอสูรร้ายที่กำลังจะกระชากเธอให้ตายตกตามน้องสาวของเขาไป คุณเป็นใคร คุณจอมทัพ อลินได้แต่ถามตัวเอง พลางยกมือข้างซ้ายขึ้น สายตาจ้องไปที่แหวนตรงนิ้วนาง มีความรักและคำสัญญาอยู่ในแหวนวงนี้ พร้อมกับถามตัวเองว่าทำไมเรื่องราวมันกลับตาลปัตรแบบนี้ ผู้ชายที่เธออยากจะบอกรักไม่มีอีกแล้ว เขาไม่ใช่พี่เฉิน ทำไมการพบกันในรอบหกเดือน ถึงได้สร้างความเจ็บปวด ยิ่งกว่าความคิดถึงในยามที่ไม่เจอกันเสียอีก เล็กคิดถึงพี่เฉินนะคะ เธอเอ่ยออกมาพร้อมกับน้ำตาที่ไหลริน เธออยากจะให้ช่วงเวลาดีๆกลับมาเหลือเกิน แต่ขณะหนึ่งก็อยากจะถามความจริงทั้งหมดว่าเขาเป็นใครกันแน่ และทำอะไรกับครอบครัวของเธอบ้าง ส่วนเธอคือคนที่เท่าไหร่ที่เขาแก้แค้น จะได้ทำตัวให้ถูก หากผิดจริงก็เอาเถอะ จะยอมให้เขาลงทัณฑ์ ชดใช้เวรกรรมกันไปให้หมด เธอจะไม่สู้ให้ตัวเองเจ็บปวด เพราะท้ายที่สุดแล้ว เรื่องตาเอส เธอก็มีส่วนรู้เห็นและไม่ห้ามอะไร ก็เท่ากับสมรู้ร่วมคิด ไม่แปลก ถ้าจอมทัพจะไล่แก้แค้นกับทุกคน อลินอยากรู้ว่าจอมทัพทำไมถึงดูมีอิทธิพลต่างกับพี่เฉินของเธอนัก เล็กขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆ อลินต้องก้มหน้ายอมรับโทษทัณฑ์ ซึ่งไม่รู้ว่าจอมทัพจะทำอะไรกับเธอบ้าง แต่จะมีทางไหนไหมที่จะทำให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอควรใช้ความดีและสำนึกผิด ค่อยๆบอกความจริงกับเขา ยิ่งร้อนเป็นไฟใส่กัน ก็จะยิ่งมอดไหม้และตายกันไปข้างหนึ่ง อีกอย่างโดยนิสัย อลินไม่ใช่คนที่จะต้องมาแข็งกระด้างกับอะไรแบบนี้ เธอควรทำให้ผู้ชายที่รักกลับมาเป็นเหมือนเดิม ด้วยวิธีของเธอเอง คงแรงมาแรงกลับไม่ได้ หกเดือนที่เล็กรอ เพื่อเจอพี่เฉินที่ไม่ใช่พี่เฉิน แต่พี่ก็ยังจะเจอเล็กคนเดิม อลินตั้งมั่นกับตัวเองเช่นกัน ก่อนจะถอนหายใจและมองที่แหวนอีกครั้ง บอกกับตัวเองว่าจะไม่มีวันถอดมันเป็นอันขาด แต่หากเขาไม่มีใจให้เธอแล้ว ให้เขาออกปากขอคืนเองก็แล้วกัน คิดได้ดังนั้น เธอจึงทิ้งตัวลงไปนอน ทั้งที่อยู่ในชุดคลุมนั่นแหละ เพราะไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะไม่โผล่มาก่อกวน หรือทำอะไรแย่ๆหรอกกระมัง และเป็นเช่นที่อลินคิด คือจอมทัพไม่มา เพราะเอาแต่ดื่ม เหมือนคนกำลังกลัดกลุ้มอย่างหนัก ไวน์ที่เปิดเอาไว้ก็นั่งดื่มจนจะหมดขวด และตามด้วยการดื่มบรันดี พร้อมกับหวนคิดถึงเรื่องราวความสุขเมื่อหกเดือนก่อน ใช่ เขารอที่จะได้พบกับอลินอีกครั้ง และมีคำมั่นสัญญา คือแหวนวงนั้น ซึ่งเธอยังคงสวมใส่มันไว้อยู่ เขายกมือข้างซ้ายขึ้นดู แน่นอนว่าเขาเองก็ไม่เคยถอด ทว่าสถานะของหัวใจมันเปลี่ยนไป เพราะความเจ็บปวดเสียใจ เขาจะเลือกอย่างไรดี ระหว่างการแก้แค้นแทนน้องสาว กับเลือกที่จะทำตามหัวใจตัวเอง คำว่ารักที่จะเอ่ย ไม่คิดว่าจะทดแทนด้วยคำว่าคนเลว เป็นคำแรกที่เขามอบให้กับเธอ ทำไมพระเจ้าเล่นตลกกับผมแบบนี้ ผมทำอะไรให้ท่านเกลียด น้องต้องมาตาย แล้วคนที่ผมรักกลับ จอมทัพพร่ำเพรื่อด้วยอาการที่เริ่มเมา ตาพร่าเล็กน้อย จิตใจครุ่นคิดถึงสัมผัสในคืนก่อนจาก เขาจะไปทำให้มันจบ เพื่อเป็นการลงทัณฑ์ในบทเรียนแรก ว่าแล้วเขาก็ลุกแบบเซๆออกจากห้อง ในมือถือกุญแจ เพื่อจะได้เปิดห้องที่อลินอยู่ เสียงเปิดล็อกกุญแจ ทำให้อลินที่พลอยหลับไปถึงกับตื่นเธอลืมตาขึ้นเมื่อมีคนเข้ามาในห้องจึงได้รีบลุกและพลิกตัวหันไปมองซึ่งไม่ทันแล้วเพราะคนตัวโตจับเธอพลิกแล้วขึ้นคร่อมอุ๊ยพี่เฉินคุณอลินร้องอุทานด้วยความตกใจขณะที่เห็นสีหน้าของเขาภายใต้แสงไฟสลัวพร้อมด้วยกลิ่นไวน์และเหล้าผสมกันไปหมดออกไปนะจะทำอะไรเธอบอกพร้อมกับขัดขืนและดิ้นทว่ายิ่งดิ้นชุดคลุมก็ยิ่งเปิดออกสายตาคมกริบเหลือบมองเล็กน้อยก่อนจะมองหน้านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นและไม่พูดอะไรทั้งสิ้นกลับก้มหน้าลงช้าๆจนกระทั่งเกือบชิดกับปากนิ่มพี่พี่เฉินความเคยชินเธอเรียกเขาอย่างสนิทปากโดยลืมไปว่าคนนี้ไม่ใช่แต่มันก็ช่วยให้เขาชะงักได้เพราะไปกระตุ้นความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีต่อเธอแต่ก็เพียงชั่วอึดใจเท่านั้นเขาก็กลับมามีสตินี่อย่านะคะเธอร้องห้ามปรามเสียงเบาเมื่อเขาก้มหน้าลงหมายจะจูบที่ปากจึงได้แต่เบี่ยงหน้าหนีทำให้จมูกโด่งๆกดลงไปบนแก้มนุ่มอลินพยายามดิ้นบิดหนีและบิดข้อมือแรงแต่สู้ไม่ไหวเพราะเขาตัวโตแรงเยอะแถมยังมีแรงของคนเมาอีกคิดว่าเธอรักเขาแล้วจะยอมหรือไม่มีทางหรอก พี่พี่เฉินปล่อยเล็กเธอเอ่ยปากขอร้องแต่นั่นล่ะยิ่งทำให้เขามีแรงด้วยการจับมือเธอขึงเอาไว้เหนือศีรษะด้วยมือเพียงข้างเดียวส่วนอีกข้างดึงเชือกที่มัดชุดคลุมออกไม่พี่เฉินอย่าเล็กขอร้องได้โปรดหากเป็นพี่เฉินของเธอเธออาจจะยินยอมพร้อมใจให้เขาแต่หากเป็นจอมทัพคนนี้เขารุนแรงใช้อารมณ์เธอไม่ต้องการ นึกถึงคืนนั้นที่ยั่วผมสิคืนนี้เรามาทำให้มันจบเขาพูดพลางกัดฟันแน่นจมูกก็ซุกไซซอกคอพลางอ้าปากงับและขบเม้มเบาๆมันไม่เหมือนกันคืนนั้นฉันแค่อยากอยู่กับผู้ชายที่ฉันรักแต่คืนนี้ไม่ใช่ผู้ชายที่คุณรักเหรอก็ได้งั้นเรามาเริ่มต้นใหม่กับผู้ชายคนใหม่สิ้นคำเขาก็ก้มลงจูบที่ปากของเธอได้ทันเพราะเป็นจังหวะที่กำลังจะอ้าปากพูดเขาเมาและจะทำอะไรเธอทั้งที่เมาแบบนี้ไม่ได้มันไม่น่าประทับใจเอาเสียเลย อืมพี่เฉินไม่เอาแบบนี้นะคะเธอพยายามเบือนหน้าหนีจนปากเป็นอิสระเขายังไม่แตะต้องส่วนสำคัญใดๆแต่คล้ายจะยั่วยุกระตุ้นอารมณ์หวาดกลัวตอนอยู่บนรถเราจะทำมันให้จบก็ได้นะเขากระซิบเสียงพร่าอืมพี่พี่เฉินเธอร้อนวูบวาบและจักจีจนต้องขยับตัวทว่าด้วยความอดทนไม่ไหวบวกกับฤทธิ์แอลกอฮอล์อย่าทำเพราะความโกรธเล็กสิคราวนี้น้ำเสียงของเธอสั่นเครือเล็กน้อยและหยุดดิ้นเธอรักเขาและยอมเป็นของเขาหากทำด้วยความรักไม่ใช่ความเกลียดชังและเกลี้ยกล่อมแบบนี้คุณจอมทัพเมื่อเขายังไม่หยุดเธอจึงเรียกชื่อเต็มเขาเสียเลยและมันได้ผลจริงๆเขาหยุดและเงยหน้ามองเธอพลางกัดฟันข่มอารมณ์ทำไมไม่อยากได้เหรอถ้าคุณใช้กำลังคุณก็อาจจะได้ฉันแต่หัวใจฉันมันก็จะแหลกสลายแล้วใจผมล่ะมันแหลกสลายกี่ครั้งแต่มันต้องไม่จบแบบนี้ฟังเล็กบ้างเธอทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงแผ่วเบามีน้ำตาคลอทำให้เขาสับสนในหัวใจพอสมควร ผมจะฟัง แต่ต้องหลังจากหนึ่งชั่วโมง นับจากนี้ สิ้นคำเขาก็ก้มลงจูบเธออีกรอบทว่าเธอเบือนหน้าหนีไม่ไม่ไม่เอาพี่เฉิน ไม่ คราวนี้เธอขัดขืนรุนแรง และไม่ยอมแน่ๆ ต่อให้เขาเล้าโลมแค่ไหนก็ตาม บอกแล้วเธอจะยอมพี่เฉินคนเดียว และขอร้อง อย่าทำแบบนี้พี่เฉิน สิ้นคำเธอก็ร้องไห้ออกมาจนน้ำตาเปียกหมอน เขาจึงขยับตัวออกเพื่อให้อิสระกับเธอ ก่อนจะยกมือขึ้น ประคองใบหน้าเอาไว้ด้วยความรู้สึกผิด พร้อมกับเช็ดน้ำตาให้ ด้วยอารมณ์ที่แท้จริง ให้ตายสิ เขาตำหนิตัวเอง ความนึกคิดที่อยากจะทำร้ายเธอให้เจ็บปวด ก็ทำไม่ลงเสียแล้ว ตัวเล็ก เขาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คิ้วหนาขมวดเข้าหากันเล็กน้อย จอมทัพผู้ดุดันและเกรี้ยวกราด กลับมาเป็นพี่เฉินของตัวเล็กอีกครั้ง จากนั้นเขาจึงขยับชุดคลุม ปิดร่างกายให้กับเธอ ส่วนเขาก็ขยับทุกอย่างให้เข้าที่ ก่อนจะโอบกอดเธอเอาไว้ทั้งตัว ขณะที่เธอเอามือดันเขาออกและเบือนหน้าหนี ตามด้วยเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ในอก พยายามกดมันเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่ต้องพูดกับเขา แต่จังหวะเดียวกันนั้น เขาก็ก้มลงมองมือน้อยที่ดันอกเขาอยู่ และแน่นอนสิ่งที่เขาสังเกต คือนิ้วนางข้างซ้าย ว่าแล้วเขาจึงคลายอ้อมกอด และจับมือซ้ายของเธอขึ้นมาดูให้ชัดๆทว่าเธอรีบสะบัดออก แล้วเบี่ยงตัวนอนตะแคงหลังให้เขาทันที เพราะเธอไม่อยากให้เขาต้องเห็นอีกแล้ว ว่าเธอรอเขามานานแค่ไหน หกเดือนพอๆกับหกปี แต่ทำไมเธอต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ตัวเล็ก เขาเรียกเธออีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่มันยิ่งทำให้เธอร้องไห้ พร้อมกับยกมือขึ้นปิดหูเอาไว้ เพราะไม่อยากได้ยินเสียง หัวใจของเขามันเจ็บแปลบเหลือเกิน ไป คุณมันอสูรซาตาน คุณไม่ใช่พี่เฉิน เธอต่อว่าพร้อมกับร้องไห้อย่างหนัก เหมือนจะกระตุ้นเตือนให้อารมณ์กรุ่นๆของเขากลับมาอีกครั้ง มันมีสองขั้วอยู่ในหัวใจ เขาจะแก้แค้นเธอให้สาแก่ใจได้อย่างไร ในเมื่อ บ้าชิบ คิดแล้วก็ตัดสินใจลุกจากเตียง ไม่ใช่เพราะหมดอารมณ์หรอก แต่ไม่อยากให้เธอเจ็บ ทว่าก่อนจะออกไป เขาก็โน้มตัวลงมากระซิบข้างหูเธออีกครั้ง เพื่อย้ำเตือนสิ่งที่เธอพูดนั่นแหละ ร้องไห้ให้พอ เพราะต่อจากนี้ไป คุณจะได้ครางแทน คืนนี้แค่เบาๆเดี๋ยวจะตายซะก่อน เตรียมตัวรอพรุ่งนี้ได้เลย พูดจบเขาก็ออกไปจากห้องทันที แล้วจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเขาคล้องกุญแจล็อกจากด้านนอก เท่านั้นแหละเธอก็ปล่อยโฮออกมา นี่เธอต้องเผชิญชะตากรรมอะไรเนี่ย เธอไม่ได้ทำแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะรู้และเห็นเหตุการณ์นั้น อลินได้แต่ร้องไห้ เนื้อตัวสั่นเทิมด้วยความเสียใจ แต่ขณะเดียวกัน จอมทัพก็ออกมายืนสงบสติอารมณ์อยู่ที่ห้องนั่งเล่น มองผ่านกระจกออกไปในลำธารซึ่งมีน้ำไหลไม่ขาดสาย สายตาของเขามองเหม่อ มีน้ำตาคลอเล็กน้อย ก่อนจะยกมือข้างซ้ายของตัวเองดูอีกรอบ มือขวาสัมผัสแหวนด้วยอาการสั่นเทา ความเมาหายไปหมด เขาจะทำอย่างไรกับความรู้สึกนี้ คิดถึงเหลือเกิน คิดถึงแทบขาดใจ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องตัดใจจากความรู้สึกรักออกไปทั้งหมด บอกตัวเองว่าเธอทำให้เขาเจ็บปวด เธอทำให้ต้าเอสตาย ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ จอมทัพพูดเพียงลำพังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ รักน้องก็รัก แต่ก็รัก รักเหลือเกินทว่าได้แค่คิดแล้วก็ยกมือขึ้นปิดหน้าเอาไว้ด้วยความเครียด แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจล็อกบ้าน ล็อกหน้าต่างทุกบานแล้วกลับเข้าห้อง จากนั้นก็โทรศัพท์ไปหาโจ เพื่อให้ซื้อบางอย่างเข้ามาให้ในวันพรุ่งนี้ พอสั่งอะไรเสร็จสรรพเขาก็ปิดไฟ และเก็บตัวเงียบในห้องนอนไม่ดื่มเหล้านอนไปพร้อมกับความทุกข์เป็นสองเท่า พอเช้าวันรุ่งขึ้น ห้องที่อลินนอนสว่างจ้า เพราะด้านนอกน่าจะสายมากแล้ว เธอตื่นสาย เพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับ กล่อมตัวเองอยู่นับชั่วโมง จนกระทั่งหลับไปโดยไม่รู้ตัวว่าหยุดร้องไห้เมื่อไหร่ มาตอนนี้รู้สึกอ่อนเพลียอย่างไรไม่รู้ แต่ก็ต้องลุก เพราะแสงมันแยงตาเกินไป กระทั่งเธอค่อยๆขยับตัวและลืมตาทีละนิด แล้วลุกขึ้นพยุงตัวนั่ง สองมือเสยผมที่ปกปิดใบหน้าออก มือลูบหน้าลูบตา เพื่อกระตุ้นให้ตัวเองตื่น แล้วกระชับชุดคลุมเล็กน้อย แต่ก็จำได้ว่าเมื่อคืนจอมทัพทำอะไรเธอไว้บ้าง จึงได้แต่ก้มลงมองที่หน้าอกของตัวเอง ซึ่งถูกเขาสัมผัสอย่างเร่าร้อน ในจะร่างกายอันบอบบาง เขาก็สัมผัสเธอแทบจะคลุ้มคลั่ง เหตุการณ์เมื่อคืนมันควรเกิดขึ้นตั้งแต่หกเดือนที่แล้วด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่แบบนี้ อลินได้แต่ถอนหายใจและกระชับชุดให้เข้าที่ จากนั้นเธอก็กวาดตามองให้ทั่วห้อง ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา มันไม่ใช่ฝันร้าย แต่มันคือเรื่องจริง อลินได้แต่สูดหายใจเข้าลึกๆ และผ่อนออกหนักๆ พลางเหลือบมองไปที่ประตู ไม่รู้ว่ากุญแจจะถูกเปิดให้หรือยัง ไม่กล้าไปขยับเลย ระหว่างที่เธอกำลังคิดถึงคนด้านนอกอยู่นั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ทำให้เธอสะดุ้ง นั่นแปลว่าด้านนอกน่าจะให้อิสระเธอแล้ว จึงเคาะส่งสัญญาณเท่านั้น ผมโจขอเข้าไปหน่อยนะครับ ชายหนุ่มแนะนำตัวเสียงเรียบ อลินจึงหายใจโล่ง แต่เพียงชั่วอึดใจ โจก็เปิดประตูเข้ามา ขอโทษครับที่มาปลุก โจบอกอย่างมีมารยาทแต่ไม่กล้ามองเธอตรงๆ เพราะแต่งตัวไม่เรียบร้อย คุณมีอะไรคะ อลินถามเบาๆ ทั้งที่ยังนั่งอยู่บนเตียง ผมซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้ครับ พูดจบเขาก็เดินมาชี้ที่ขอบเตียง แล้วยื่นถุงกระดาษที่มีเสื้อผ้าอยู่จำนวนหนึ่งให้กับเธอ ซื้อ ซื้อให้ฉัน คุณไม่มีเสื้อผ้าใส่นี่ รับไปครับ ใส่เสื้อผ้าแล้วออกไปข้างนอก โจพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ จากนั้นเธอจึงรับถุงไปจากเขา ขอบคุณค่ะ ขอเวลาสักครู่เดี๋ยวออกไป เธอบอก จากนั้นโจจึงได้ขอตัวออกไป พร้อมกับปิดประตูให้เรียบร้อยดังเดิม พออยู่คนเดียว อลินจึงเปิดถุงดูทั้งหมดที่โจนำมาให้ ไล่ดูทีละอย่าง ยาคุม ถุงยาง ซื้อมาทำไมเนี่ย เธอเอ่ยออกมาด้วยความตกใจ แต่ก็นึกกลัวว่าจอมทัพคงไม่ปล่อยเธอเป็นผู้เป็นคนแน่ เมื่อคืนรอด แต่คืนต่อไปก็คงไม่รอด บ้าจัง หัวใจของเธอเต้นแรง ชนิดที่อธิบายไม่ถูกว่ากลัวแบบไหน เธอจะตายไหม เขาจะฆ่าเธอไหม แต่หากทำเหมือนเมื่อคืนมันทั้งกลัว ทั้งเจ็บและวาบหวาม แต่เธอไม่ต้องการให้เขาใช้ความเกลี้ยกล่อมเช่นนั้น คิดแล้วก็ได้แต่หยิบเสื้อผ้าออกมาสวมใส่ แล้วเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟัน คงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ โจคงรออยู่ ไม่รู้จะให้เธอทำอะไร แต่เมื่อออกไปจากห้อง ด้านนอกคือห้องนั่งเล่น ที่เมื่อคืน เธอถูกนำตัวมาตรงนี้ จอมทัพจัดการเธอตรงนี้ ทว่าเวลานี้ไม่มีคนอยู่ เป็นโอกาสที่จะหนี ดีหรือเปล่านะ คิดแล้วก็หมุนตัวมองซ้ายมองขวา แต่แล้วก็ต้องสะดุดตากับชายนิรนามที่แช่อยู่ลำธารข้างบ้าน เพราะประตูที่ห้องนั่งเล่นเป็นแบบกระจกใสขนาดใหญ่ ใช่แล้ว คลองน้ำไหลตรงนั้น เธอถูกโยนลงไปกินน้ำตั้งหลายอึก นั่นใคร อลินเอ่ยลอยๆ พลางเพ่งมองดีๆ ก็รูปร่างคุ้นตา บึกบึน ผิวขาว เห็นแต่เพียงแผ่นหลังที่เต็มไปด้วย รอยสักลายมังกร ให้ตายเถอะ เธอกลัวกลุ่มคนที่มีอิทธิพลที่มีรอยสักแบบนี้ เหมือนมาเฟีย หรือไม่ก็ยากุซ่า หากเป็นคนทั่วไปคงไม่น่ากลัวแบบนี้ แล้วนั่นจอมทัพหรือเปล่า เธอคิดพลางยืนตะลึง โดยที่โจเดินมายืนอยู่ข้างๆพอดี น่ะ น่ะนั่นใครคะ อลินถามเสียงสั่น คนที่คุณก็รู้จัก โจตอบเสียงเรียบ แต่มีรอยยิ้มมุมปากเล็กน้อย ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เขา ไม่ใช่พี่เฉิน ฉันไม่รู้จักผู้ชายคนนั้น เธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงละล่ำละลัก หวาดกลัวขึ้นมาเสียงนั้น คุณตัวเล็กต้องทำความรู้จักกับคุณจอมทัพให้มากกว่านี้ กว่าที่ผ่านมา โจบอกไปในๆซึ่งเธอเข้าใจ เพื่ออะไร อลินถามและยังคงมองไปที่ชายคนนั้น คุณจะได้ไม่ต้องถามหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแบบนี้ มันมีเหตุและผลที่ตามมา เหตุผล ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย อลินหันมามองหน้าโจพร้อมกับน้ำตาคลอเล็กน้อย เมื่อนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เธอถูกกล่าวหา คุณจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น เรื่องการที่ทำให้คุณเอสตายอย่างนั้นเหรอ คุณกำลังกล่าวหาฉัน พวกคุณทุกคน รวมทั้งเขาด้วย ตัวคุณรู้ดีว่าเราไม่ได้กล่าวหา แต่คุณไปแก้ตัวกับคุณท่านสิ ฉันถามได้ไหม เขา เขาเป็นใครกันแน่ พี่เฉินที่เล็กรู้จักกับคนนี้น่ะ พอถามเช่นนี้ เธอก็ได้ยินเสียงเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเหลือบมองเธอ สลับกับมองเจ้านาย ที่นั่งดื่มไวน์ชิวๆในลำธารนั่น ผมจะบอกก็ได้ เพื่อให้คุณเตรียมตัว เตรียมใจ คุณเฉินที่คุณตัวเล็กรู้จักในวันนั้น เหมือนนักธุรกิจธรรมดาคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ เขาเป็นเจ้าของโรงแรมนั่น โรงแรมที่คุณเจอกัน สิ้นคำของเขาเธอก็อึ้งและช็อกไป ไม่เชื่อหูตัวเอง เพราะคิดว่าจอมทัพคงเป็นนักธุรกิจธรรมดา ทำไมเขาไม่บอกอะไรเธอ ต้องการลองใจอะไร แล้วยังไงอีกคะ เธอถามน้ำเสียงสั่นเครือเช่นเดิม เป็นเจ้าของโรงแรมและคาสิโนในต่างประเทศ ทั้งไต้หวันและอเมริกา มีเชื้อสายไทยครับ ทำงานและใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่ กลับเมืองไทยหกเดือนต่อครั้ง เขาไม่ชอบออกงานสังคม แล้วตาเอส เป็นน้องสาวของเขาจริงๆเหรอ เป็นไปได้ยังไง คุณเอสเรียนจบก็ขออยู่คอนโด อยากใช้ชีวิตตามลำพัง แบบไม่พึ่งพี่ชาย ก็เลยพลอยทำให้ทั้งคู่ห่างเหินกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน มิน่าล่ะ เราถึงไม่รู้ว่าตาเอสมีญาติพี่น้อง เขาเป็นผู้มีอิทธิพลระดับไหนคะ ระดับมังกร ตัวใหญ่ จะเรียกว่ามังกรซะทีเดียวก็ไม่ใช่ ท่านมีเชื้ออเมริกัน เป็นมาเฟีย อลินให้ความเห็นน้ำเสียงตระหนกพอสมควร พลางมองไปที่แผ่นหลังของจอมทัพที่มีรอยสักลายมังกรอยู่ เธอรู้สึกหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ใช่ พี่เฉินคนนั้นแทบจะเป็นคนละคนกับจอมทัพ เธอไม่รู้จักผู้ชายที่เธอนอนด้วยในคืนนั้นเลย ไม่เรียกว่ามาเฟียดีกว่าครับ คุณท่านเป็นคนดีนะ คนดีที่สามารถซ้อมบางคนให้ปางตายได้นะสิ ที่ทำอยู่นั่นแหละ เรียกว่าใช่เลยค่ะ คนธรรมดาที่ไหนจะกล้าลักพาตัวคนอื่นมาทำร้ายแบบเนี้ย ก็ใช่เลยล่ะครับ เขาไม่เหมือนคนที่คุณเล็กรู้จัก เวลารักเขาก็รักหมดหัวใจ เวลาแค้นเขาก็แค้นจนสามารถฆ่าได้เหมือนกัน ฉะนั้นคุณเล็กรู้คร่าวๆเท่านี้พอ ค่อยๆทำความรู้จักกับเขาไป ผมขอตัว เดเดเดี๋ยว แล้วเล็ก เออฉันต้องอยู่ที่นี่กับเขาเหรอ คุณเป็นเชลยเขานี่ ดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่มัด หรือว่าขังคุณเอาไว้เหมือนในกรนั่น เชลยเหรอ ไม่มีทาง ฉันไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น <laughs> ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้นะครับ เผื่อเขาใจดีไว้ชีวิตคุณ ดูเหมือนโจกำลังเยาะหยันเธอ ซึ่งไม่แปลกหรอก คุณโจ คุณก็เกลียดชังฉันเหมือนเขาเหรอ ผมกับคุณท่านยังจำภาพที่คุณเอสแขวนคอกับเชือกได้ พร้อมกับข้อความที่บอกว่า ครอบครัวคุณทำให้คุณเอสอดสูอยู่ต่อไม่ได้ มันลืมยากนะครับ ฟังน้ำเสียงของโจก็ปวดร้าวพอดู ฉันเปล่า ฉันไม่ได้ คุณโจ ผมไม่รู้ว่าคุณกับเขาจะมีบทสรุปยังไง เขาเสียใจนะครับ เจ็บเป็นสองเท่า แต่เขาจะไม่ทำความเข้าใจหรือยังไง ว่าฉันไม่ได้เกี่ยวข้องซะหน่อย ฉันไม่ได้ทำ เธอยังคงแก้ตัว เพราะคิดว่าไม่ใช่ความผิดของตัวเอง ไปอธิบายกับเขาสิครับ โน่นน่ะ โจบุยหน้าไปทางเบื้องหน้า ก่อนจะปลายตามองเธอเล็กน้อย แล้วขอตัวออกไปจากห้องนั่งเล่น อลินจึงเดินไปเปิดประตูบานเลื่อนออก ในขณะที่มือสั่น ก้าวเท้าก็เชื่องช้าเต็มที สายตาเอาแต่มองแผ่นหลังกว้างๆ ที่น่ากลัว น่าเกรงขาม และเท่ไปพร้อมๆกัน แต่ภายในหัวใจของเธอมันก็บอกว่าคิดถึงพี่เฉินเหลือเกิน คุณท่านครับ ลูกน้องคนหนึ่งเรียกจอมทัพเบาๆพลางตวัดหางตาไปทางด้านหลังของจอมทัพ ออกไปให้หมด ฉันจะอยู่กับเชลยของฉัน จอมทัพเอ่ยเสียงเรียบ พลางยกไวน์ขึ้นจิบ สายตามองไปเบื้องหน้าอย่างไร้อารมณ์ ซึ่งเปล่าหรอก ภายในใจของเขามันตีกันให้วุ่นวายเหลือเกิน และเมื่อออกคำสั่ง คนรับใช้ใกล้ชิดก็ปลีกตัวออกไปทันที เพื่อให้เจ้านายได้อยู่กับเชลยตามลำพัง อลินก็มองออกว่ามันได้เวลาแล้วล่ะ ที่เขาจะเริ่มต้นจัดการกับเธอเสียที ทว่าสายตาก็ยังไม่วายจับจ้องไปที่แผ่นหลังหน้ามองนั้นอยู่ ตกลงเธอกลัว หรือว่าตื่นเต้นกันแน่เนี่ย เอาน่ะ เธอต้องสู้ ต้องหาวิธีทำให้เขาเชื่อให้ได้ ว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เธอคิดบอกตัวเอง ก่อนจะเดินเข้าไปหาเขาช้าๆ ซึ่งเสียงฝีเท้าที่เหยียบใบไม้ทำให้จอมทัพได้ยิน จนต้องเอียงคอเล็กน้อย เพื่อให้หางตาได้เห็นอลิน จากนั้นเธอก็หยุดยืนทันที ขอผ้าเช็ดตัวหน่อย จอมทัพเอ่ยเสียงเรียบ แต่อลินแกล้งมองซ้ายมองขวา ทั้งที่เขาใช้เธอนั่นแหละ หูหนวกหรือยังไง ไม่ได้ยินเหรอ คราวนี้จอมทัพว่าให้เสียเลย และนั่นทำให้อลินถึงกับถอนใจ พลางมองผ้าเช็ดตัวก่อนจะหยิบแล้วเดินเข้าไปหาเขาใกล้ๆ ซึ่งเขาก็ยกมือเอาไว้รอ โดยไม่ได้หันมามองอีกต่างหาก ได้โอกาส เธอจึงแกล้งด้วยการโยนผ้าเช็ดตัวคลุมศีรษะเขาเสียเลย อืม เขาอุทานเล็กน้อย แต่ก็นิ่ง และค่อยๆหยิบผ้าเช็ดตัวออกจากศีรษะ คุณนี่ทำตัวต่ำเหมือนพวกพี่น้องของคุณเลยนะ เจอคำด่านิ่งๆของเขา ก็ทำให้เธอแทบจะควันออกหูเลยทีเดียว และแน่นอนคำพูดของเขาทำให้เธอไม่พอใจจนต้องหาอะไรสักอย่างมาแก้เผ็ดคำพูด แล้วก็เจอขวดไวน์เธอจึงรีบเดินไปหยิบและเทใส่ศีรษะของเขาเสียเลยทำให้เขาตกใจและอ้าปากเพื่อหายใจเข้า แต่ไวน์ยังไม่ทันหมดขวด เขาก็ลืมตาขึ้นกัดฟัน แล้วหันไปคว้าข้อมือเธอทันที